สวัสดีครับผมชื่อเป้ครับวันนี้จะมารีวิวนี่นะครับ มันคือหนังสือเรียนของผมนั่นเอง นี่ครับผมปรับกล้องไว้ดีกว่ามันจะได้แบบ มันจะได้ไม่เกะกะ ก็ นะ ก็ คือเป็นที่เอาไว้เรียนจริงๆอะเป็นหนังสือที่เอาไว้เรียนอะ ก็ผมจะเริ่มแรกนะครับคือหนังสือนี่นะครับ อ่ะก็เมื่อกี้ผมเอาไฟมานะ ก็ นี่ครับผมก็มีหนังสือเรียนเนาะ ก็ให้ดูว่าผมเป็นนักเรียนจริงๆเนาะ ก็นี่ครับ มีหนังสือเพียบเลยนะครับ ก็ผมจะเริ่มจากสมุดก่อนแล้วกันแต่ที่ผมไม่ข้องใจคืออะไรรู้ไหมอันนี้สมุดอะไรเนี่ยไม่มีชื่อครับ เดี๋ยวผมขอปีก็ นะ ชึบ โอ้ย ก็ นี่ครับความเปลี่ยนแปลง นะ ก็ ที่ผมไม่ข้องใจคือสมุดครับก็คือมันดูน่าใช้ไงรู้ไหม ช่วงตอนที่ผมอยู่ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 อย่างเงี้ยสมุดปกแข็งมันจะมีแค่สีนี้ สีนี้ สี เขียวแต่ว่าเห็นไอ้นี่ไหมข้างล่างคือสมุดวาดเขียนศิลปะก็ อันก็ใช้กับไอ้นี่นะก็ ใช้กับ ก็มันก็สุ่มได้หลายสีนะเนี่ยแต่ว่าที่ผมไม่ข้องใจคือสมุดและ สมุดสีหนึ่งมันจะมีอันหนึ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกมันแนบเนียนกับสมุดปกแข็งอันนี้แบบเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ครับปกหนาแต่มันปกอ่อนนะครับ ก็คือเล่มนี้นี่ เล่มนี้ครับแต่ว่ายังไม่เขียนว่ามันคือวิชาอะไรเลยนะ ก็ นะ อันนี้แหละเล่มนี้ครับก็ผมอยู่ป .6 นะ เลยก็สีเล่มมันก็เปลี่ยนอะ ไม่รู้มันบ่งบอกถึงอะไรนะก็เป็นเล่มเหมือนเดิมมันก็เล่มธรรมดาครับก็หน้าก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ก็มันก็ไม่ เหมือนไอ้นั้นแล้วอะก็มันก็ไม่เหมือนไอ้ปกแข็งอะเพราะมันก็ไม่เกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยนะ ลายขวางก็ไม่เกี่ยวนะ ถ้ามันเกิดมันบ่งบอกถึงอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย ผมไม่รู้กันหรอก นะนอกจากถ้าจะอยู่โรงเรียนผมอยู่โรงเรียนสาธุการเนาะก็ นะก็ นี่ครับมันจะก็คือสมุดปกแข็งมันจะมีแค่สีนี้ใช่ไหมแต่น่าจะมีสีฟ้าแล้วมันไม่สีฟ้ามันจะเกี่ยวกันนะก็คืออันนี้ มันจะเป็นแบบนี้ครับเป็นแต่อันนี้ผมเขียนแล้วเป็นวิชาคณิตนะครับเพราะว่าผมทำคณิตไปแล้วผมทำเป็นเล่มคณิตไปแล้ว นี่คณิตหมดเลย แล้วก็ เนี่ยก็มีหลายอันนะนี่ก็พูดมีอังกฤษมีภาษาไทยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็ นะ ก็นี่ก็อันนี้ภาษาไทยหลักภาษาเขาใช้เล่มปกแข่งกันสีชมพู จริงผมน่าจะเอานี้มาเป็นภาษาไทยเนี่ยมันเหมือนกันไง มันเหมือนกันอะแต่ว่าผมทำมาแล้วไง เล่มไหนนะ เฮ้ย อ่ะเจอแล้วนะครับก็เป็น ข้าไทยเขียนไทยเนาะภาษาไทยเนาะมีแค่2เล่มนะครับ เนาะอีกงานปกอ่อนอีกงานปกแข็งก็คือปกอ่อนคือภาษา หลักภาษาไทยเขียนไทยแต่อีกอันหนึ่งก็อีกเล่มหนึ่งก็คือปกแข็งนั่นก็คือภาษาไทยหลักภาษา แล้วก็ นี่นะสมุดอันนี้นะนี่ผมก็ทำได้แค่2หน้านะก็คือทำได้2หน้าอยู่แล้วการผสมสีกับอันนี้ ก็แต่ผม ไม่บอกว่าสวยดีกว่าเดี๋ยว คนหาว่าผมอวดอะ เนาะ แล้วก็ นี่นะคะผมจะให้ดูหนังสือพวกนี้นะครับก็อันแรกนะ อังกฤษก่อนเลย อังกฤษจะเป็นอย่างนี้มีแค่เรามีอ่ะโอ้โห แล้วก็ อันนี้อะไรภาษาไทย แล้วก็ภาษาไทยจะเป็นอย่างนี้นะเป็น แบบฝึกหัดนะครับ นะก็ไว้เขียนอะไรนะเป็นโจทย์หลายแบบฝึกหัดอะเนี่ยมันจะมีหลายอย่างเลยครับคือ ครับมีหลายอันเลย มีอยู่84 84หน้าเนาะ แล้วก็ภาษาไทยอันนี้นะครับ ภาษาไทยหนังสือเรียนนะครับอันเล่มปกแข็งปกหนามากอะ่ะก็คือมีหลายหน้า ก็มี212หน้านะครับ ก็ ผมก็เรียนเรื่องนี้ครับนายสุกกับนายดิบนะคืออันนี้นะครับนี่ นะ ก็ดีครับนี่ ก็วิชาก็ถือว่าดีนะ อ่ะแล้วก็ นี่ครับวิทยาการคำนวณนะจากก่อนเขาจะเรียกว่าคอมพิวเตอร์ครับแต่ว่าผมโตแล้วก็ต้องเรียกว่าวิทยาการคำนวณเป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะงานก็ โอ้โหก็ ใช้ได้อยู่นะ โอ้อันนี้ผมยังไม่เสร็จหรอ แล้วก็ การงานอาชีพ การอาชีพก็อันนี้หนังสือเรียนนะครับ ก็นะ เป็นอย่างนี้นะครับรูปร่าง แล้วก็ต่อมาก็ เฮ้ยมันมีอีกอ้าว เฮ้ยเจอแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดหลายหน้าเหมือนกันนี่แหละดูดิ แล้วก็ นี่วิทยาศาสตร์แบบวัดตัวชี้วัด ก็เล่มเล็กนะเป็นเหมือนเป็นปกอ่อนอะไรประมาณนี้ก็ นะแล้วก็ วิทยาศาสตร์หนังสือเรียนกับแบบฝึกหัดก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะแต่เป็นวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ ก็ แบบนี้ เหมือนที่ผมทำเนี่ยแบบฝึกหัด อันนี้ก็หนังสือเรียน เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ดนตรีนาฏศิลป์เนาะ นี่ครับ ก็หลายหน้าเลยอันนี้ถ้าหน้าแรกมันจะเป็นดนตรีนะครับก็รู้กันอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดหน้าหลังๆมันจะเป็นประมาณครึ่งหน้าอีกครึ่งหน้าคือครึ่งหน้าแรกก็คือ ดนตรีอีกครึ่งหน้าก็คือนาฏศิลป์นะครับ นะนี่ครับก็เปิดดูสารบัญนะ ก็คือ เปิดไปดูสารบัญได้นะ นี่ครับ อันนี้ดนตรีหน้า7แล้วก็ ศิลป์ก็อยู่ที่หน้า101นะ ก็คงจะแยกกันออกนะ นี่ก็ นาฏศิลป์แบบเมื่อกี้ก็สมุดก็เป็นแบบ อันนี้นะเฮ้ย นะ ก็ นาฏศิลป์นะ นี่หลายเล่มเลย บอกว่ามันจะมีเล่มที่ผมอาจจะลืมบอกก็ได้ก็ขออภัยนะ ก็อันนี้ผมก็บอกไปแล้วนะ แต่ที่ผมไม่ข้องใจก็คือสมุดปกอ่อนนี่ครับ นี่นะครับ3เล่มนี้นะครับ นี่ผมจะดูนะครับ ก็คือนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะนี่ ก็3เล่มเนี้ยปกอ่อน3อันเนี้ย นะ ก็คือแบบเมื่อกี้ผมกดกว่าจะกอได้ก็ โอ้ยอันนี้ผมว่าผมเอาเล่มที่มัน ก็เอาเล่มนี้ดีกว่าเล่มว่างเมื่อกี้มันมีวิชา ก็เปิดดูมันเดี๋ยวมันผมว่าไม่เหมือนกันอีกเนาะแต่มันคือที่ผมทำไปแล้ว ก็ นี่ครับ ก็คือไม่เหมือนกันเลยอะแต่ที่ผมมันจะทำให้ผมงงกับเล่มปกก่อนก็คือเล่มนี้ เพราะว่ามันเหมือนปกแข็งไงก็คือช่วงก่อนมันจะมีแค่เล่มเขียวใช่ไหมแต่มันเพิ่มมาอันนี้ประมาณ3เล่มอันนี้อาจจะ3เล่ม4 2 3เล่มอะอันนี้ก็2 3 4เล่ม2 ถึง 4เล่มมั้งแล้วก็อันนี้ก็ อันนี้นะก็เล่มเดียวด้วยนะแล้วก็เหมือนทำให้ผมงงว่ามันผมนึกว่ามันปกแข็งไงเพราะเมื่อก่อนปกแข็งมันจะมีแค่สีเนี่ย มันจะมีแค่สีแดงแล้วก็ปกอ่อนจะมีแค่สีเขียวนะ ก็แยกถือว่าแยกอยู่นะแต่ของหน้าครับ ก็ ไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ยไม่เหมือนกัน ก็ อย่าลืมไปเปิดหนังสืออ่านกันด้วยนะได้ความรู้นะ <laughs> เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะดูดินะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันใส่ก็ทำให้สีมันดูน่าใช้ไง แล้วก็ให้ผมขยันอย่างเงี้ย ก็ อย่าลืมเปิดไปอ่านกันได้นะ อย่างเล่นภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยหรือวิทยาศาสตร์ก็ได้ ก็อย่างเนี้ยเนี่ยอ่านได้หมด เนี่ยอะไรเนี่ย ไอเหมือนไอที่ผมเคยอ่านแพ้เล่นอะไรนั่นน่ะแล้วก็วันที่เรียนไอ50อะไรเนี่ยก็ สมุดเรียนออนไลน์น่ะก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ ให้ความรู้แล้วก็ให้ความฉลาดเนาะ ก็โหผมเละไปหมดแล้วอะดูดิ นี่นะแต่ก็เก็บได้อยู่นะ อ่ะแล้วก็ผมมาเจอเล่มที่ผมไม่ข้องใจอีกแล้วนะครับ อันนี้นะคะเพราะว่า ปกแข็ง สีเขียว มันเหมือนปกอ่อนไงแล้วมันทำให้ผมเผลอใช้อันเนี้ยแล้วมันก็ จบแล้ว <laughs> ก็แต่ก็ผมก็มองได้อยู่นะก็คือมันจะเป็นอ่อนหรือแข็งผมก็ยังมองได้อยู่นะ เนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยคือแข็งถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยคืออ่อน ก็แยกออกอยู่นะ <laughs> อ่ะก็ตอนที่อยู่หน้ากล้องผมนะครับ ก็คืออันนี้คือสมุดนะครับก็เท่าที่ผมนับได้นะครับ เล่มสี ส้ม ปกอ่อน1 2เล่ม ปกแข็งสีชมพู2เล่ม ปกอ่อนสีชมพู1เล่ม แล้วก็ปกอ่อนสีเขียวธรรมดาธรรมดา8เล่มแล้วก็ เล่มที่ผมไม่ข้องใจ1เล่มเนาะ ปกแล้วก็อันนี้ก็ไม่ข้องใจอีก2เล่มเนาะเล่มที่ไม่ข้องใจ2เล่มก็คือปกอ่อนสีชมพูกับปกแข็งสีเขียวนะ ก็มันทำให้ผมแปลกตาผมนึกว่านั่นอ้าวเผลอ เซ็งและจบและสวยและอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ยังมองออกได้นะก็อย่าลืมก็คือต้องใช้สติก่อนนะเท่าที่จะก่อนที่จะเขียนต้องดูเล่ม ก็อันนี้นะครับก็ คือ เล่ม2นะครับสมุดเล่ม2นะสื่อเล่ม2นะก็คืออันนี้เทอม1นะเนี้ยคือเล่ม1ที่ผมวางไว้ข้างหน้าแต่อันนั้นคือเล่ม2นะครับก็คือว่าใช้เทอม2อันนี้เทอมแรกนะ นะผมจะแยกก่อนออกนะ อ่ะก็มาต่อกับกระเป๋านักเรียนนะครับอันนี้ก็เข็มกลัดที่ผมไว้นะก็คือไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ได้แถมนะก็คือผมเอาไว้ปักอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมองว่าเป็นของผมไงก็มีคำว่าเป้นะนี่ นะก็ในนี้ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของโรงเรียนสาธุการเนาะ นี่ก็ ในนี้ก็ มีของที่ผมต้องใช้แบบนี้นะสีดินสอปากกาลิควิดอะไรอย่างเงี้ยป.6 กับป.5 นี่คือต้องใช้นี่แล้วนะครับต้องใช้ปากกาแล้วนะครับเพราะว่า เราโตแล้วไงเราต้องใช้ปากกาแล้วถ้าเด็กๆก็ต้องใช้ดินสอ ดินสอมันเด็กแล้วไงว่าง่ายๆมันทันสมัยแล้ว นะ เราอยู่ป.6 กันแล้วเราต้องใช้ปากกาได้แล้วเนาะ อ่ะก็ นี่ครับก็ นี่ผมก็จะบอกไว้ก่อนนะครับก็คือ กระเป๋านะครับอันนี้ครับอันนี้ผมเพื่อนจำได้ไหมครับน้ำวิตามินนะแต่อันนี้มันไม่ใช่วิตามินแล้วครับเพราะว่าผมไปเติมน้ำใหม่แล้ว ก็เป็นรูปร่างแบบนี้นะ ก็จะบอกเพื่ออะไรเนี่ยเสียเวลา อ่ะผมว่ามีแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเกิน15 นาทีมันไม่ได้ครับเพราะว่ามันนี่ผมใช้รหัสอะไรก็ไม่รู้ ก็อ่ะ ก็บอกว่าสำหรับเพื่อนๆนะครับมีแค่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย